สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมคาเซมิโร่ครับกับความท้าทายใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตอนที่คาเซมิโร่ย้ายมานะครับแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับจมบ๊วยเลยทีเดียวเขาเลือกที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกต่อกับเรอัลมาดริดอีกหลายสมัยก็ได้คาเซมิโร่บอกนะครับว่าผมได้แชมป์มาแล้วห้าสมัยผมอยากมาเล่นยูโรป้าบ้างมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ดีพวกเราทุกคนล้วนมีความชอบหรือเส้นทางที่มันไม่เหมือนกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสามารถดึงดูดผู้เล่นได้เสมอแฟนบอลรักพวกเขาอย่างเต็มเปี่ยมพอสโคนะครับเชื่อว่าคาเซมิโร่จะมีบทบาทสำคัญในทีมอย่างแน่นอนการที่มีคาเซมิโร่อยู่ข้างหลังมันจะช่วยทีมได้เยอะมากๆผมเคยมีรอยคีนและไมเคิลคาริกที่คอยจัดการให้ทำให้มีอิสระมากขึ้นโดยไม่ต้องระแวงหลังเลยเหมือนมีหลักประกันว่ามีคนคอยจัดการให้คุณอยู่ทุกอย่างในสนามมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนควรที่จะช่วยเหลือกันเพราะฟุตบอลเล่นเป็นทีมการร่วมแรงร่วมใจจะเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะเสมอก็พอสโคนะครับได้กล่าวเอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วย